พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐิน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ ณ วัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานศุภรัต ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมา พระประธานพระอุโบสถ ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตร ประทานแก่เจ้าพนักงานภูษามาลา ต่อมาทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกร แล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธาน ทรงว่านะโมตัสสะ จบสามหนแล้ว ผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาฏิโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง แล้วทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน วัดเทพศิรินทราวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2419 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระราชชนนี เมื่อแล้วเสร็จ ทรงพระกรุณาโปรดอาราธนาพระภิกษุจากวัดบวรนิเวศวิหารมาจำพรรษา ณ วัดแห่งนี้ พร้อมกับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2421 ต่อมาในปี 2439 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสุสานหลวงไว้ในวัดเทพศิรินทราวาส ด้วยมีพระราชประสงค์ให้เป็นฌาปนสถานสำหรับพระราชวงศ์ที่ไม่ได้มีการสร้างพระเมรุ ในการพระราชทานเพลิงพระศพ ณ ท้องสนามหลวง นอกจากนี้ยังจัดให้มีฌาปนสถานสำหรับชนทุกชั้นอีกด้วย ปัจจุบันมีสมเด็จพระธีรญาณมุนี สมชาย วรชาโย กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นเจ้าอาวาส ก่อนเสด็จกลับทรงพระดำเนินไปทรงสักการะรูปหล่อเจ้าคุณนรรัตนราชมานิต หรือนามเดิมคือพระยานรรัตนราชมานิต ซึ่งเคยรับราชการสนองพระเดชพระคุณเป็นข้าราชบริพารในพระองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุถวายเป็นพระราชกุศล และครองเพศบรรพชิตรับเป็นธุระในการอบรมสั่งสอนธรรมะแก่ภิกษุและสาธุชนทั่วไปจนถึงแก่มรณภาพ ด้วยเป็นพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมั่นคงในพระพุทธศาสนา จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจวบจนถึงปัจจุบัน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานผ้าพระกฐินให้เชิญไปทอดถวายณวัดหนองน้ำขุ่น จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ณศาลาการประเรียน วัดหนองน้ำขุ่น ตำบลบ้านใหม่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวิน รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ไปทอดถวาย เพื่อสืบทอดประเพณีทำบุญทอดกฐิน ซึ่งเป็นประเพณีที่มีมาช้านานตั้งแต่สมัยพุทธกาล สำหรับวัดหนองน้ำขุ่นเป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2507 บนพื้นที่กว่า 15 ไร่ ปัจจุบันมีพระใบดีกาพีรศักดิ์ธีรศักดิ์โกเป็นเจ้าอาวาส ทั้งนี้ทางวัดได้ดำเนินการก่อสร้างเสนาสนะต่างๆ อาทิ กุฏิสงฆ์ ศาลาบำเพ็ญกุศล และศาลาการเปรียญ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง โดยปัจจัยจากการทำบุญกฐินพระราชทานในครั้งนี้ จะนำไปสมทบทุนในการบูรณปฏิสังขรณ์ สมทบทุนจัดสร้างเพื่อเป็นประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาต่อไป
ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ คณะบุคคลจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ เช่น ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและคณะ รวมถึงผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี 3 จุด ได้แก่ ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ที่ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมี สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิจากผู้มีจิตศรัทธาจำนวน2รายดังนี้ มูลนิธิทุนท่านท้าวมหาพรหมโรงแรมเอราวัณโดยนายผดุงเตชะสรินรองประธานกรรมการมูลนิธิและคณะมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน10 ล้านบาทเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และศาลแพ่งโดยนายสถาพรวิสาพรหมอธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งและคณะมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน 25,020 บาทเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยมูลนิธิจะนำเงินโดยเสด็จพระราชกุศลที่ได้รับไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของผู้มีจิตศรัทธา นอกจากนี้มูลนิธิยังให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศและมอบเงินสงเคราะห์แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากสาธารณภัยรวมถึงมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่บุตรของผู้เสียชีวิตจากสาธารณภัยเพื่อให้โอกาสทางการศึกษาอีกทั้งยังมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 67 แห่งทั่วประเทศสำหรับรับเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษาให้ได้มีที่พักอาศัยได้ศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้สามารถสร้างอนาคตของตนเองได้และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป